เรื่องสองอะไรนะครับ
เรื่องที่สองวัดพระบาทน้ำพุเขาบอกว่าถ้าสมมติเดี๋ยวจะมีการเปิดเผยออกมาเนี่ยมันจะยิ่งกว่าวัดไร่ขิงอีกเขาบอกว่าเพราะว่าเงินเนี่ยเป็นร้อยร้อยล้าน
ไม่มีปัญหาครับไว้เดี๋ยวผมออกไปผมไปชี้แจงทุกประเด็นครับเพราะว่ามีหลักฐานทุกอย่างครบถ้วนสมบูรณ์หมด
อืม หมอ
ตอนนี้ยังอยู่โรงพยาบาลอยู่ก็เลยยังไม่ได้ทำอะไรไม่ได้แต่ว่าเรามีพยานหลักฐานอะไรทุกอย่างครบหมดครับไม่ได้มีปัญหาอะไรหลวงพ่อก็รับทราบหมดแล้วก็วันนี้ก็มีนักข่าวไปถามหลวงพ่ออะไรอย่างเงี้ยก็
อืม
แต่คิดว่าไม่มีปัญหาอะไรไม่มีการฉ้อโกงอะไรใดๆทั้งสิ้นครับ
เงินมีเงินอะไรของวัดหายอะไรไหมฮะมันมีเกิดขึ้นจริงไหม
แค่นั้นเลยครับ ไม่มีครับ ไม่มีหายเลยครับทุกอย่างเป็นไปตามระบบระเบียบตามดำริหลวงพ่อครบถ้วนหมดทุกอย่างครับไม่มีปัญหาอะไรเลยครับ
ที่หมอบีเข้าไปที่วัด
เดี๋ยว ค่อยไปชี้แจงครับเดี๋ยวออกไปเดี๋ยวไปชี้แจงเดี๋ยว
หมอบีฮะขออีกนิดนึงที่หมอบีเข้าไปอยู่ที่วัดพระบาทน้ำพุเนี่ยอันนี้เข้าไปทำงานในฐานะอะไรแบบไหนอะไรยังไงฮะ
เขาไปงาน ฮะ
ผมไม่ได้เข้าไปอยู่ในวัดป่าน้ำพุครับผมทำงานเป็นจิตอาสา ทำงานให้หลวงพ่อ